อีที่มาพิมพ์บอกกูคนดูล้านหนึ่งถามว่ามึงได้อะไรบ้าง ยอด follow ในช่องมึงเพิ่มขึ้นไหม ไม่เพิ่มขึ้น แล้วมึงทำไมมึงได้อะไรจากการที่มึงมาคอมเมนต์บอกกู ฮะหนึ่งล้านคนเขาแบ่งคนดูให้มึงไหมสักสิบคนไหมไม่ได้แบ่งเออไม่ได้แบ่งแล้วมาคอมเมนต์ทำไมไม่ต้องคอมเมนต์มันไม่ได้ประโยชน์ เนี่ยมาอีกแล้วแม่อยากให้แม่ไปไลฟ์กับแม่เจน มึงเอาตังค์มาให้กู สาระแนนักถ้ามึงอยากสาระแนนักได้เลยมึงเอาเงินมาห้าหมื่นเดี๋ยวกูจะไปจ้างเขา มึงเอาตังค์มาให้กูก่อนห้าหมื่น แล้วมึงไปดูคิวขอคิวให้กูด้วยว่ากูจะได้คิวหรือเปล่าตอนนี้คิวเขายาวไปถึงปีใหม่แล้วมั้ง
ต้องยอมรับว่ากระแสการขายของออนไลน์ของเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแรงเกินต้านจนกระทั่งศิลปินดาราเกือบทั้งวงการวิ่งเข้าหายอมไปนั่งรอต่อคิวที่บ้านเจนนี่ถึงเช้าแต่แน่นอนว่าจะปังแค่ไหนมักจะมีดราม่าตามมาเสมอเรียกว่าดราม่ารายชั่วโมงเลยก็ว่าได้เพราะมีชาวเน็ตเนี่ยมีการเข้าไปคอมเมนต์ของแพรรี่ไพรวัลย์ขณะที่เจ้าตัวกำลังมีการไลฟ์สดขายปลาอินทรีอยู่นะครับว่าไม่เอาไปให้เจนนี่ไลฟ์หรอ งานนี้บอกเลยว่าแพรรี่ได้มีการเทศชุดใหญ่หลายคนก็เห็นด้วยเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่แพรรี่พูดนะครับโดยแพรรี่เนี่ยได้มีการบอกเอาไว้ว่าของเราเนี่ยไม่ได้มีเป็นหมื่นเป็นแสนชิ้นนะทำวันละ สองร้อยถึงสามร้อย ออเดอร์เองแล้วจะไปจ้างเขา ห้าหมื่น แล้วกำไรเนี่ยจะเหลือไหมอย่าคิดว่าไม่ไปไลฟ์กับใครแล้วจะขายไม่ได้คนขายเขามีวิธีของเขาพร้อมกับบอกว่าเราขายแบบพอเพียงไม่ใช่แบรนด์ใหญ่ที่มีสต็อกล้นโกดังมีช่องก็ขยันไลฟ์คนดู สี่ห้า คนก็อย่าท้อเพราะว่าใน สี่ห้า คนนั้นอาจจะมีหนึ่งคนที่เป็นลูกค้าเราก็ได้พร้อมกับบอกต่อนะครับว่าอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาใครอยากที่จะไลฟ์กับใครเนี่ยก็เชิญเถอะไม่ใช่แม่ค้าทั้งประเทศต้องไปกองอยู่บ้านคนเดียวและก็บอกทิ้งท้ายนะครับว่าไม่ซื้อไม่ว่าแต่มาเป็นกำลังใจให้กันบ้างเถอะอย่ามาเป็นพลังลบเลยซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ในไลฟ์สดของแพรรี่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นขึ้นไลฟ์สดอีกก็บอกเลยว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์อยู่ตลอดนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ต่อมาเนี่ยแพรรี่เองก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงบน Facebook ส่วนตัวครับบอกว่าอยากไปขึ้นไลฟ์กับเขาอยากได้ยอดขายเยอะๆยอมลดราคาฉ่ำขาดทุนพูดไม่ออกบางคนถูกเอเจนซี่หลอกบวกค่านายหน้าเกินเบอร์แถมไม่ได้คิวสุดท้ายมานั่งเกาหัวโทษใครไม่ได้หรอกค่ะต้องโทษความโลภของตัวเองสติเท่านั้นจบและก็มีการคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะครับบอกว่าเห็นบางคนมาอัดคลิปลงโซเชียลจะมาบ่นทำไมคะก็คุณอยากที่จะได้ยอดเองนะครับอยากไปขึ้นไลฟ์กับเขาเองการลงทุนมีความเสี่ยงควรที่จะศึกษาให้รอบด้านทุกครั้งก่อนการตัดสินใจค่ะและก็ต่อด้วยนะครับบอกว่าแค่อยากจะเตือนว่าเห็นช้างขี้อย่าขี้ตามช้างเท่านั้นเองค่ะสำหรับคนตัวเล็กๆและไม่ได้มีทุนหนาแต่ถ้าคิดว่ายังไงก็คุ้มค่าจัดเลยค่ะอันนี้มาดึงสติให้ได้ฉุกคิดกันเฉยๆนะคะและก็ต่ออีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าบางแบรนด์เนี่ยเสียเงินแล้วยังพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตอีกด้วย เสียงดังโวยวายแย่งกันพูดทำลายบรรยากาศในไลฟ์คนสาบเกิดดราม่าคนตัดคลิปไปลงเต็มโซเชียลแล้วก็ทิ้งท้ายบอกว่ามันคือการต่อยอดยังไงคะต่อมาอีกโพสต์หนึ่งก็ได้มีการโพสต์เอาไว้บอกว่าโลกแห่งความฝันคือตัวเลขเงินหน้าไลฟ์สดโลกแห่งความจริงคือเก็บปลายทางถูกลูกค้าเนี่ยยกเลิกออเดอร์และของตีกลับแล้วก็ทิ้งท้ายบอกว่าปรทำธุรกิจให้ใจเย็นๆนะคะอย่าโลภ
แล้วตัวเองได้อะไรบ้างคะ อ่ะอีที่มาพิมพ์บอกกูคนดูล้านหนึ่งถามว่ามึงได้อะไรบ้าง ยอด follow ในช่องมึงเพิ่มขึ้นไหม ไม่เพิ่มขึ้น แล้วมึงทำไมมึงได้อะไรจากการที่มึงมาคอมเมนต์บอกกู ฮะหนึ่งล้านคนเขาแบ่งคนดูให้มึงไหมสักสิบคนไหมไม่ได้แบ่งเออไม่ได้แบ่งแล้วมาคอมเมนต์ทำไมไม่ต้องคอมเมนต์มันไม่ได้ประโยชน์ นี่ชีวิตจริงคือ สามพัน คือลูกค้ามึงมึงเอาเวลามาอยู่กับชีวิตจริงมึงตื่นแล้วมึงก็มาอยู่กับชีวิตจริงว่าช่องมึงมีคนดูนะ สามพัน คนพอไหมพอแล้วเยอะแยะมึงขายของได้ มึงขายของได้คนซื้อมึงไหมมีไหมเท่าไหร่ร้อยสิบสองตะกร้าเยอะไหมเยอะสำหรับมึงไหมเยอะแล้ว จบ แต่มึงไม่ทำอะไรโอ๊ยกูไม่ไลฟ์แล้วยังก็เห็นนะบางช่องโอ๊ยไม่ไลฟ์แล้วคงไม่ใช่ทางสำหรับเราจริงๆไม่มีคนดูเลย เฮ้ย ลูกค้ารายย่อยตายหมด มึงก็ควรตายแหละมึงก็ไปสิงอยู่ในช่องเขาซะไม่ต้องทำมาหาแดกแล้วมึงก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วมึงก็ไม่ไม่ทำมาหากินไม่พอมึงไปช่วยเขาซื้อด้วยไป ถ้ามึงคิดว่ามึงทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้โหท้อถอยกับชีวิตเหลือเกิน มีแค่ไหนก็ทำไปแค่นั้นสิไปเปรียบเทียบเปรียบเปรยทำไม มีคนดูร้อยคนมึงก็ต้องขายร้อยคนมึงก็ต้องผ่านไปให้ได้ไม่งั้นทุกคนเขาจะอยู่ยังไงอะถ้ามึงเครียดพิมพ์ริพายไม่เครียดไปกว่ามึงเหรอคำถาม เขาเคยขายของได้คนดูเขาเยอะแยะ คนที่ควรเครียดไม่ใช่มึงค่ะควรเป็นพิมพ์ริพายหรือเปล่าพิมพ์ริพายเขายังไม่เครียดไม่มีใครเขาเครียดกันสักคนเขาก็ต้องหามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเรื่องการทำมาหากินมันมีมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมีร้านเก่ามีร้านใหม่มีกระแสมีไม่กระแส กูไม่เห็นแม่ประนอมเขาจะเดือดร้อนเลยเขาขายน้ำพริกใครจะขายน้ำพริกแข่งกับเขาก็ขายไปสิเขาก็มีแบรนด์เป็นของเขาเขาก็อยู่ได้ของเขาต่อให้มีน้ำพริกขึ้นมาอีกร้อยล้านเขาก็ขายได้ กูไม่เห็นแม่ประนอมเขาจะมาเดือดร้อนเลยมีคนขายน้ำพริกแข่งกับเขา พวกมึงก็ต้องตื่นก่อนนี่มันคือสัจธรรม โอ้โหนี่มาโวยวาย มันต้องอยู่ให้ได้มันต้องหายิ่งมีคนเก่งยิ่งมีคนที่เขาเก่งกว่าเรายิ่งมีคนที่ เขามีศักยภาพมากกว่าเราเรายิ่งต้องกลับมาถามตัวเองว่าแล้วเราจะงัดอะไรขึ้นมาบ้าง ในภาวะแบบนี้ที่ บางช่องคนเขาดูเยอะแต่เราไม่มีคนดูเราจะทำยังไง เราจะทำยังไงเราจะแสดงศักยภาพยังไงให้คนมาสนใจช่องเราให้คนอยากดูช่องศักยภาพยังไงให้คนมาสนใจช่องเราให้คนอยากดูช่องเรา มึงไม่คิดจะทำมึงแต่มานั่งโวยวายโวยวายอยู่มึงไม่ได้อะไรสักอย่าง มึงไม่ได้อะไรหรอกสักบาทนึงก็ไม่ได้กูไม่สนใจใครเลยใครจะวันหนึ่งเขาจะได้ร้อยล้านก็เรื่องของเขากูขายตะกร้าเต็มทุกวันกูมีความสุขแล้ว เพราะปกติกูดักกูก็ขายได้แค่นี้ ต่อให้ใครจะได้เป็นร้อยล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านก็เรื่องของเขาความเก่งเขามันเป็นศักยภาพของเขาที่เขาทำได้แต่ประเด็นคือกูก็ขายได้เต็มตะกร้าของกูทุกวันอยู่ดีไม่ว่าช่องกูจะคนดูกี่คนพอใจได้ยังพอใจได้แล้วความสุขอยู่ตรงไหนอยู่แค่นี้ ความสุขมึงอยู่ตรงไหนอยู่แค่นี้ แล้วมึงจะไปเดือดร้อนทำไมกับการที่คนจะดูน้อยคนจะดูเยอะคนจะดูใครคนไม่ดูใครมึงไปเดือดร้อนทำไม กูไม่เดือดร้อนมึงเดือดร้อนแทนกูเหรอกูไม่เดือดร้อนมึงจะให้กูไปช่องนั้นช่องนี้มึงแทนมึงเดือดร้อนแทนกูแต่กูเดือดร้อนไหมกูไม่เดือดร้อนเพราะตะกร้ากูเต็มทุกวันอ่ะมึงไม่เชื่อเดี๋ยวกูให้ดูอ่ะมึงจะได้ตื่นนี่อ่ะนี่หนึ่ง เนี่ยเนี่ยเต็มทุกวันสี่ร้อยออเดอร์เต็มทุกวันไอเสียงตืดเมื่อกี้คือเงินเข้ากูขายหลายช่องทาง หลายบ้านด้วย นี่นี่มึงดู มึงจะไปมัวแต่คอยโชคชะตาวาสนาอยู่เมื่อไหร่มึงจะได้ทำมาหากินมึงไม่ได้ทำมาหากินหรอก มึงไม่ได้ทำมาหากินหรอก มัวแต่ไปมองเหนืออยู่นั่นน่ะ มองเหนือมองใต้มองตกอยู่ <laughs> ตอบคำถามก่อนตอบว่าอะไร ไม่ใช่ไม่มีใครทำฉันแต่ว่าพูดเป็นฟีลลิ่งให้ฟังให้มันดูสนุกสนานให้มันฟังว่าเออมึงควรแบบว่ามึงต้องแบบว่า มีกำลังใจสิมึงต้องมีกำลังใจมึงต้องมาโฟกัสอยู่กับชีวิตมึงมึงไม่ใช่เอาตัวมึงไปโฟกัสอยู่กับชีวิตคนอื่น มันมีหลายคนที่มันมีความคิดแบบนี้ไงคนไลค์เยอะไม่ไลค์แล้ว ไม่ไลค์แล้วเพราะว่าคนไปรวมช่องนั้นกันหมดมึงก็โง่สิแต่กูไลฟ์คนเดียวแต่คนดูกูสี่พันสี่ ใครจะดูเป็นล้านก็เรื่องของเขาสิสี่พันสี่ลูกค้ากูทั้งนั้นน่ะเดี๋ยวตะกร้ากูก็เต็ม ใครจะโง่ไม่ไลค์ก็เรื่องของมันสิมึงก็ไปสิงอยู่ห้องช่องเขาไปเลยมึงก็ไม่ต้องทำมาหากินแทนที่มึงจะได้สักออเดอร์สองออเดอร์มึงก็ไม่ได้แล้ว มึงก็ไม่ได้แล้ว เนี่ยมาอีกแล้วแม่อยากให้แม่ไปไลฟ์กับแม่เจน มึงเอาตังค์มาให้กู สาระแนนักถ้ามึงอยากสาระแนนักได้เลยมึงเอาเงินมาห้าหมื่นเดี๋ยวกูจะไปจ้างเขา มึงเอาตังค์มาให้กูก่อนห้าหมื่น แล้วมึงไปดูคิวขอคิวให้กูด้วยว่ากูจะได้คิวหรือเปล่าตอนนี้คิวเขายาวไปถึงปีใหม่แล้วมั้ง ไม่เตือน โอ้โห ชอบจะจัดแจงนู่นนี่นั่น สาม สามสิบสองคนสามสิบสองคนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ขอบคุณค่ะใจดีกดตะกร้าแล้ว แค่คุณใจดีคุณกดตะกร้ามันก็ได้เหมือนกันแหละเนี่ยในไลฟ์เนี่ยโอ้โห ก็ปากแบบนี้ก็ปากกูแบบนี้แหละมึงให้ปากกูแบบไหนล่ะ มึงให้ปากกูแบบไหน มึงให้ปากกูแบบไหนก็ปากกูแบบนี้ มึงให้ปากกูเป็นแบบไหนล่ะ อือหือ ไม่มีความคิดไม่มีในสมองกูหรอกที่มึงมาพิมพ์ว่า เออเขาขายแป๊บเดียวเขาได้กันเป็นร้อยล้านพันล้านแพรรี่ต้องขายกี่ปีและคำถามกูคือกูจะต้องไปนั่งนับทำไมว่ากูต้องขายกี่ปีถึงจะได้กี่ล้านเพราะเป้าหมายกูไม่ได้อยู่ที่ว่ากูต้องมีเงินกี่ล้าน แต่เป้าหมายกูคือกูต้องมีงานทำทุกวันและกูสามารถเลี้ยงดูครอบครัวและ ญาติพี่น้องกูได้ กูจะต้องไปนั่งเครียดทำไมกูจะต้องไปนั่งเป็นทุกข์ให้โง่ทำไมด้วยการไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพื่ออะไร กูอยู่ต่างจังหวัดกูสร้างบ้านสิบล้านบ้านกูหลังใหญ่หลังโตแล้ว กูสร้างบ้านเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสิบล้าน หลังเบ้อเริ่มเทิมขนาดกูสร้างแค่สิบล้านยังมีคนว่าสร้างทำไมใหญ่นักหนาอยู่กี่กี่คน แล้วกูจะต้องไปนั่งมาเป็นทุกข์เพื่อเพื่อที่จะมีเงินร้อยล้านพันล้านไปเพื่อ ขนาดกูสร้างบ้านแค่สิบล้านคนยังมาแซะกูว่าสร้างใหญ่โตทำไมนักหนาอยู่กี่คน <laughs> ฮะ มึงต้องตื่นก่อน มึงต้องตื่นก่อนแทนที่จะมึงจะมาเม้นถามกูนะมึงถามตัวมึงดีกว่าว่าที่มึงมาแซะกูเนี่ยมึงหาตังค์ได้สักบาทได้ยัง วันเนี้ยมึงมึงหาตังค์ได้กี่บาทแล้ว มึงไปถามตัวมึงดีกว่าว่ามึงหาตังค์ได้กี่บาทแล้วเนี่ย มึงหาตังค์ได้กี่บาท มึงหาตังค์ได้กี่บาทแล้วที่มึงมาพิมพ์อยู่เนี่ยมึงไม่ได้สักบาทเลยทำหน้าที่เป็นอะไรอ่ะเป็นขยะโซเชียลเสี้ยมคนโน้นปั่นคนนี้แต่ตัวเองไม่มีจะกินในขณะที่มึงมาเป็นห่วงกูคิดว่ากูจะต้องเป็นทุกข์แบบนั้นแบบนี้กูมีเงินเข้าบัญชีทุกวัน กูมีงานทำทุกวันเนี่ยกูกำลังเดินทางขนาดกูกำลังเดินทางไปทำงานกูยังรู้จักทำมาหากินเลยเนี่ยแต่มึงดันเอาเวลาที่มึงมีค่าในชีวิตมึงมานั่งแซะกู แล้วก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตมึงดีกว่ากู อ่ะแล้วมึงคิดว่ามึงได้อะไรจากการทำแบบนี้ แต่กูอะได้แน่เพราะกูด่ามึงคนดูกูเยอะเลยเนี่ยสองพันกว่าเนี่ย สองพันห้าเลยเมื่อกี้กูขายพันสี่ กูขายปลาอย่างเดียวพันสี่ แต่พอกูตอบคอมเมนต์มึงคนมาช่วยกูฟังเนี่ยสองพันห้าแล้วเดี๋ยวกูได้ยอดเพิ่ม ออเดอร์กูจะเต็มเร็วขึ้นไปอีก มึงเห็นไหมมึงเห็นความต่างหรือยัง มึงเห็นความต่างหรือยัง เออถ้าเห็นแล้วก็ควรคิดได้แล้ว เออ มึงนี่ไม่ตื่น มึงนี่ไม่ตื่น หลับลึกอีกแล้ว